แซมดิฟแซมวนลูกต่อไปนะ
ผมโชว์ drift ไปหนึ่ง step เลย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย ลงรถลงรถดิ
เฮ้ย อีเวนโอ้ยโอ้ยเกาะหายไปครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวพี่ขับเอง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 
เกี่ยวอะไรของพี่ ไปเดี๋ยวผมขับให้ไม่ระเบิดหรอก
เฮ้ยปลดล็อกดิเฮ้ยยังไม่รู้ทางเดี๋ยวพี่ขับเอง
เอาลืมพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
แต่จริงๆนะคือจุดมันมีบอกในแผนที่อยู่แต่พี่อยากขับ
รถ สีเหลืองอะเหรอ
มานั่งมา เออเดี๋ยวพี่ขับเอง
รถพี่สองล้อรถพี่ขับ
โอ้รถมันซิ่งไอ้น็อต
เลี้ยวคล่องเอ้ยแต่คันนี้มันแต่รถคันนี้มันโกงเนี่ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
เฮ้ยอย่าดูถูกนี่ดิฟคิงเลยนะเว้ย
ถึงหรอก โอ้โหดิฟคิง ดิฟไปไหนดิฟคิง
พู ดแบบนี้ก็ดิฟคิงได้ไงวะ
เอาเอาเอา เอาเฮ้ยเฮ้ยพี่จะระเบิดแล้ว
ไม่ก็
พี่แต่รถจะระเบิดแล้ว
คือเวลากล้องเห็นรถไหลอ่ะนั่นคือพี่ AC นะเว้ย
ไม่แต่ตอนนี้พี่ห้ามชนอย่าชน จะระเบิดแล้วพี่เออ จะระเบิดแล้วพี่นุ้ยหาที่ซ่อมรถเลย
เฮ้ย อย่าเพิ่งซ่อมทำ quest ก่อน
พี่ ขับไปที่เดิมเมื่อกี้เหรอ
ไม่รู้ว่าดูแผนที่ดิ
ใช่ปะวะ
เฮ้ยมึงไม่ลงถนนดีๆก่อนแล้วมึงค่อยกด
เออใช่
EC แล้วเดี๋ยวก็ชนต้นไม้
เฮ้ย
<laughs>
เจอกับพี่เลย
เร็วๆ
ไปไปเดี๋ยวผมขับ เฮ้ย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 อย่าเบียดพี่ ทำไมพี่ขับรถอย่างนี้เนี่ยโอ้ ไอ้จริงขึ้นขวาก็ได้นะ
เร็วๆ